ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับพาทำพาตะลุยโจทย์วันนี้นะคะ ก็คือข้อที่ 6 ค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ข้อ 6 โจทย์บอกว่าจะต้องให้ความร้อนกี่แคลอรี่นะคะ กับน้ำมวล 100 กรัม เขียนไว้ก่อนเลย น้ำมวล 100 กรัมนะคะ มวลก็คือแทนค่าด้วย m ได้เลย ซึ่งมีอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสค่ะ วาดแผนภูมิก่อนไหมวาดแผนภาพก่อนก็ได้นะคะ น้ำ 100 กรัมค่ะ น้ำ 100 กรัม อุณหภูมิเท่าใด อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสค่ะลูก 100 องศาเซลเซียส ต้องให้ความร้อนเท่าไหร่ ทำให้น้ำเท่านี้ อุณหภูมิเท่านี้ น้ำจึงจะระเหยกลายเป็นไอได้ทั้งหมด เขาบอกว่าน้ำ 100 กรัม ทำให้ระเหยกลายเป็นไอได้ทั้งหมด ต้องใช้ความร้อนกี่แคลอรี่นะคะ นี่คือจากโจทย์ พิจารณาอะไร พิจารณาก่อนจะใช้สูตรอะไรกับข้อนี้นะคะ ถ้าเปลี่ยนอุณหภูมิใช้อีกสูตรหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนสถานะใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ข้อนี้เปลี่ยนอะไร นี่มองชัดๆเลยนะคะ ก็คือจากน้ำลูก จากน้ำกลายเป็นไอ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มีการเปลี่ยนสถานะนั่นเองนะคะ เปลี่ยนสถานะจากน้ำกลายเป็นไอ ทีนี้การเปลี่ยนสถานะเราจะใช้สูตรอะไร การเปลี่ยนสถานะของสารเราก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ mL นะคะ ข้อนี้เอามาดูค่ะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้ โจทย์กำหนดว่าน้ำมวล 100 กรัมนะคะ บอกมวลมาก็คือ 100 แล้วก็บอกอะไรมาอีก อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสด้วย ทีนี้จะให้น้ำระเหยลูกกลายเป็นไอ โอเค แล้วยังไงอีก แค่ M เหรอ แค่ M เหรอคะ แล้วเราจะใช้สูตรอะไร เมื่อกี้เราคิดไว้แล้ว เราจะใช้สูตร Q เท่ากับ mL ใช่ไหม เรารู้ M แล้วใช่ไหมคะ M เรารู้แล้ว แล้ว L ล่ะ L เรารู้ไหม รู้ได้ยังไง L อ้าว โจทย์ไม่ได้กำหนด L มา แต่เรารู้เพราะว่าเราเรียนมาแล้วนั่นเองนะคะ ค่า L ค่า L ของใคร L ของน้ำ หรือว่าความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอของน้ำนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 500 แคลอรี่ต่อกรัม เราเรียนมาแล้ว เราก็รู้ L ด้วย เพราะฉะนั้นเรารู้ L ด้วย L เท่ากับ 540 แคลอรี่ต่อกรัมนะคะ ยังไงต่อทีนี้ เอาแทนค่าในสูตรได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่ยากนะคะ M รู้แล้ว M คือ 100 L รู้แล้ว L คือ 540 เอามาคูณกันแค่นี้แหละ ง่ายๆ 40 เติม 0 2 ตัวแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นหน่วยด้วยหน่วยก็คือแคลอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่า 54,000 แคลอรี่ หรือตอบเต็มๆหน่อยก็แล้วกันตอบว่าจะต้องให้ความร้อน 54,000 แคลอรี่กับน้ำมวล 100 กรัม ซึ่งมีอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส น้ำจึงจะระเหยกลายเป็นไอได้ทั้งหมดนะคะ นี่คือเสร็จแล้วข้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ